สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมเทียนนะคะ หลังจาก เทศกาลแห่เทียนของจังหวัดอุบลราชธานีเสร็จแล้วนะคะ ขบวนเทียนทั้งหมดเขาก็จะนำมาไว้บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นวัดศรีประดู่นะคะ นี่เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือวัดสารพัดนึกนะคะ ไปเราเดินชมไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ โห อันนี้เจ๋งมาก สวยงามมาก โห ว้าวมากอันเนี้ย ไปดูวัดอะไร โห สาขาทัศนศิลป์ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราชมตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ข้างในบริเวณทุ่งศรีเมือง เขาก็จะมีตั้งไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือทุกขบวนที่แห่เสร็จเขาจะมาตั้งบริเวณนี้นะคะ ก็ตรงที่ ข้างทุ่งศรีเมืองนะคะ เส้นข้างๆ แล้วก็บริเวณด้านในทุ่งศรีเมืองนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆก่อนเนาะ คือแบบสวยจริงอะ
อันนี้พาไปดูของวัดอะไร
ตัวนี้ วัดสุทัศน์นะคะ ตัวนี้ยิ่งใหญ่มาก สวยละเอียดมากทุกคน โห เรายังงงนะ มองดูอย่างเงี้ย เฮ้ยแบบ ทำได้ไงอ่ะ สวยจริงเนี่ยค่ะ วัดสุทัศน์นะคะ คือแต่ละวัดแต่ละสำนักงานที่ส่ง เข้าประกวด อย่างเงี้ยนะคะ เราว่าแต่ละขบวนเทียนอย่างเงี้ยก็มีเป็นเรื่องราวแหละ แต่ว่าเราอาจจะมองไม่ออกไง เราก็มองว่าอย่างเป็นรูปพระพุทธเจ้า เป็นรูปพญานาค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพระพุทธรูปอย่างเงี้ยเนาะ เราก็แบบ มองไม่ออก แต่แล้วมองภาพรวมคือมันสวยไง นี่นะคะพญาครุฑนะคะ อำเภอน้ำขุ่นนะคะ โอ้โห สวยงามมาก ต่อไปนะคะ ตอนนี้ อ๋อ วัดบูรพานะคะ สวยมากเลย คือเทียนแต่ละอำเภอแต่ละวัดที่ส่งเข้าประกวด อย่างเงี้ยนะคะ จะมีลักษณะไม่เหมือนกันเนาะ มีเขาบอกว่าจะมีประเภท มีหลายประเภทนะ อย่างประเภทแกะสลัก ประเภทติดพิมพ์ แล้วก็ประเภทเทียนโบราณอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะประกวดกันอีกทีนึงว่าประเภทแกะสลักขนาดเล็กใครได้ ขนาดกลางใครได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน อย่างตัวเนี้ยของอำเภอวารินเนาะ ก็ได้รางวัลมาเหมือนกันนะคะ คือสวยมากละเอียดมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ คือไม่อยากเชื่อนะว่านี่ เอ้ย เทียนเหรอ ทำมาจากเทียนเหรอเนี่ย อย่างเงี้ย สวยมาก อยากให้ทุกคนมาชมกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปจุดนี้ก่อน นี่ เช็คอินนะคะ ตอนนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าทุ่งศรีเมือง ฝั่งโรงเรียนอนุบาลอุบลนะคะ เดี๋ยวเรา ขอไปเดินหาขนมกลมๆตุ้มๆนั้นก่อนนะ เห็นเขา กินอยากกินด้วย เดี๋ยวไปหาก่อนว่าอยู่ตรงไหน นี่ไงเจอแล้ว นี่แหละที่ตามหามานาน ปะ เราไปต่อกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทุ่งศรีเมืองนะคะ ด้านในแล้วนะคะ ก็เทียนส่วนมากที่มองดูอาจจะเป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ เป็นประเภทพิมพ์ขนาดใหญ่หรือว่าเทียนโบราณ อะไรก็เราอันนี้คือเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าเราเรียกถูกหรือเปล่า เนาะแต่ว่ามีแต่ขบวนใหญ่ๆนะคะทุกคนแล้วก็สวยมากสวยมากจริงๆถ้าใครมีโอกาสได้มานะคือมาช่วงแบบเทศกาล เข้าพรรษาอย่างเงี้ยค่ะต่อไปเห็นว่าจะมีทุกปีนะคะอย่าง 2-3 ปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้จัดเนาะเมืองอุบลจะไม่ได้จัดเพราะว่าติดโควิดใช่ไหม ก็มีปีนี้แหละเขาจัดยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคะใครมีโอกาสมาก็มาเที่ยวมาชมได้นะคะช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแบบนี้แหละนะคะ ตอนนี้เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเท่าที่มองดูอะยังมีอีกเยอะมากนะคะแล้วก็ผู้คนน่ะคือเยอะมากส่วนมากอะ จะมาตอนกลางคืนแบบนี้แหละค่ะทุกคนแล้วก็เพราะว่าตอนอากาศมันไม่ร้อนเนาะแล้วก็มีของกินของขาย เยอะมาก เพราะว่าด้านในฝั่ง เขาเรียกอะไรอะ ที่ว่าการเก่าอะ เขาจะมีของขายเหมือนพวกเป็นงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีของกินเยอะมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว จะพาไปชมตรงนั้นด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราดูเทียนตรงนี้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ ทุกคนดูสิสวยมาก คือแบบมองใกล้ๆนะคือแบบ อลังการน่ะใช้คำนี้ได้เลยอะอลังการมากๆเลยอะค่ะทุกคน คือที่เรามองอยู่นี้คือเป็นเทียนทั้งหมดนะคะ แต่ว่าด้านในอาจจะเป็น หล่อด้วยปูนก่อนแหละแต่ว่าแบบว่า ข้างนอกไงติดพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเทียนนะคะ เทียนจริงๆเลยเนี่ยนะคะเนี่ยอำเภอเดชอุดมนะคะ สวยมากจริงๆคือแบบ โอ้ยสวยอ่ะไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วอ่ะทุกคนอยากให้มาเที่ยวกันนะมาเที่ยวชมกันค่ะสวยมากๆเลย แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะเราเคยทำนะตามคุ้มวัดต่างๆน่ะเขาจะเปิดให้ประชาชนน่ะเข้าไปร่วมตัด ลายเทียนตกแต่งต้นเทียนพรรษาได้นะคะตามคุ้มวัดต่างๆนะคะเขาจะเปิดให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะตอนนี้ก็เผื่อใครสนใจนะคะปีหน้าหรืออะไรเงี้ยอยากมีส่วนร่วมเราก็ไป ร่วมได้นะคะ โห ขบวนนี้คือแบบ โอ้โหเลยอะ สวยมาก นับถือใจช่างนะ ช่างเทียนน่ะ ช่างประดิษฐ์น่ะ ทำได้ไงอะ สวยมากจริง โอ้โห แบบ โห อันนี้คือสุดจริงอะ ใหญ่มากนะคะ สวยมากเลย
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจของชาวอุบลราชธานีนะครับ ว่าโอ้โหอายุของจังหวัดอุบลราชธานีไม่ธรรมดานะเกี่ยวข้องกับกรุงรัตนโกสินทร์
โอเคตอนนี้เราก็ชมเทียนเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งกัน ไปดูของกินของใช้กัน ว่าเป็นยังไง มีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้เขาจะขายของกินของใช้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ดึกแล้วแหละ 3 ทุ่มแล้ว แต่ว่าผู้คนก็ยังคึกคักมากเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะมาเที่ยวงานแห่เทียนของจังหวัดอุบลนะคะ ปีหน้าเจอกันนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ มาชมความอลังการของงานแห่เทียนของจังหวัดอุบลราชธานีกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะใช้คำพูดไม่ถูกต้องนะคะ ก็ขออภัยด้วยละกันนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย